ระเบิดด้วยนะพี่
โอเคฮะ
อยู่จะดันก็บอกกูนะเพื่อนดูปลาให้สองลูกเกลือปลาตรงนั่นแหละ
ไม่ชมบี
แล้วอย่าลืมเอาเพิ่มกระสุนออกนะ
เออ อ้าวมึงเล่นเชื่อมบีเหรอ
เออโหลืมเลย
เช็คกระเป๋าสัมภาระด้วย
ไม่เล่นท่องไม้เหรอเออเดี๋ยวได้กูเล่นให้
เช็คกระเป๋าสัมภาระด้วย กระบองกระพริบอย่าลืมนะเอาออกด้วย
ถ้ากูไม่ไหวเดี๋ยวกูบอกมึงนะอยู่ใช่ปะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยบอกเวลาบอก
ฝ่ายมันก็ขึ้น
เออ
บอก
มาเล่นแบบที่วางดิควาย
เวลาบอกบอกดิ
เออเออเออ
โอ้มันจะไปสู้กับมันมัน
เคเคเพื่อน
ไอ้สัตว์ไอ้พ่อคนเก่งไอ้เหี้ยไอ้
ถ้าพี่หมูตายพี่จุยโยกไปเลยนะ
พอสกปรกแดกทุกยี่ห้อ
เออ
อย่าเพิ่งรีบตายก่อนจะได้ได้เปรียบ
ตายผมไม่ตายอยู่แล้วพี่
เออพี่หมูตายยากหนังเหนียว
ผมก็โดดยิงหัวทุกตัวแหละ
เออกระโดดดังโป๊ะ
มามาสู้ๆเว้ย
กระโดดดังโป๊ะกระโดดดังโป๊ะ
เอาเว้ยวู้ฮู้ จักรู
รู้ๆกันอยู่ว่าผมมันเด็กไหน ไม่ลืมเปิดเสียง
มามามา
เอาเว้ยสู้
เปิดเสียงหน่อยแล้วกัน
อื
ไม่ได้ดูต้นตีนเลยเย็ดคก
ม
อืม แม่ง
มามามา
มึงหลับนะมึงเจอ
ๆ
อ๋อผม
เฮ้ยรับไปได้เยอะที่สุดด้วยด่านนี้ด่านบุก
ลืมหมุน
มามามา
เรือ
เออเราให้ได้เยอะ
เรือ
ฮู้
สู้ๆเว้ยมามา
เรือหมุนไม้เรือหมุนไม้
เอ้ย
เดี๋ยวจุดอยู่ข้างหน้าเว้ย
ไม่พี่ช่วยถ้าพี่ถ้าเอตายตัวหนึ่งพี่โยกไปเลยนะเอา
แต่มันหลุด
โอเคฮะ
ออกเลย
เลย
มันหลุดมันหลุด
อ๋อวิ่งไปยิงวิ่งไปยิงศพมันเลย
ฮะ
เฮ้ยมีคนถามว่ารหัสอะไร Netflix อ่ะ
กูให้ไปแล้วไอ้ชิบหาย
ใครอะให้ครับถามในกลุ่มนะ
ให้ในกูให้ส่วนตัวไปไง
เอาใช่เหรอไม่มีส่วนตัวได้วยเหรอ
เออมึงไม่ให้ในเด็ดมึงไปให้ในกลุ่มมันไม่เข้ากันสิบคนเลยเหรอ
เออ กลุ่มไหนที่มันกลุ่มเราสองคนให้สามคนเฮ้ย
เอาเหรอ
เออกลุ่มบริหาร Netflix ไหมหรอ
ผมบริหารเน็ตฟลิก
จะโดนจะโดนปิดอยู่แล้ว Netflix อะ
ทำไมอ่ะ
ได้รายได้เยอะเกินไป
ไม่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
มันเข้าถึงง่ายมันสมัครง่ายมากแล้วก็มันก็คิดเงินยาวๆพี่โม
อ๋อ เดี๋ยวแต่ไอ้เหี้ยนี่นมสวยวะ
เฮ้ยใช่เหรอ มาดูบ้างดิ
หมูก็เอ้ยหมูอายุก็พี่หมูโทษพี่
ไม่เป็นไรไม่นะ
ไอยูไอ้สัส
เออพี่โมโดนไปแล้วหนึ่งดอก
กูเหี้ยอะไร
กูโทษไว้ก่อน
กูโดนทั้งไอ้เสกโดนทั้งไอ้เก่งนะตอนนี้
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
เอามาแล้วเหรอ
ไม่ไม่คือแบบพี่จุ้ยเขาพูดพี่พี่หมูพอดีไงแล้วเก่งพูดตามอย่างเงี้ยนะ
มา เอาไว้เอาไว้
เจ็บแล้วจำเขาว่าคนเจ็บแล้วทนอีกหน่อยนะ
เจ็บแล้วทนก็คือคนที่ชื่อว่าอยู่
ไอ้เจ็บเจ็บแล้วทนอีกหน่อยนะจะเสร็จแล้ว
มาเว้ยมาเว้ย
มามามา อู้ เต้นว่ะ
All right, let's move out.
เรื่อง
ถ้าผมเล่นข้างนอกนะพี่จุ้ย
โอเค
ต้องออกไปวัดสุดนะ
ขอ
Fire in the hole!
เก่งมันเล่นช้าเอ้ย
เข้าไม้เจ็บตัว
เฮ้ยเชื่อมเชื่อมเมย์ขึ้นเชื่อมเมย์ขึ้นเชื่อมเมย์ขึ้น
บีจะบีจะบี
ดูดูยาวอยู่
เก่ง
เชื่อมบีเชื่อมบี
เชื่อมเบหรือเชื่อมบี
กูเหลือหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งจะบีตัวหนึ่งไม่เก่งก็เลยที่วาง
เก่งเซฟตัวเลย
กลางจอกลางจอกลางจอ
ดูระวังหลังมึงนะ
เก่งดูไม่ใช่เก่งดูหลังกูดิดูหลังกู
เออเออ
หลังกู
พี่พี่หมูดูยาวขาดใช่ปะ
ดูยาวขาดอยู่
เอ้าเล่นตรงนี้เหรอ
กลางกลางกลางตัวกลางตัว
โอ้ย
อือหือไอ้เหี้ยเก่งไม่ได้
กลางตาย เชื่อมเบเชื่อมเบเชื่อมเบเจ็บเชื่อมเบเจ็บพี่
เอาโดนสอง
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
โทษเลย บีตัวนะบีตัวเอตัว
เชื่อมเบกลับไปสะพานกลับไปสะพาน
โดนสองทางไอ้เก่ง
ขอโทษ
เฮ้ยสะพานพี่เจ็บแล้วตัวนั้นเจ็บสวยตัวเดียวพี่ตัวเดียว
ตาย
อยู่บี
อยู่อยู่บี
ระวังนะระวังนะไปตัด
เวลาเหลือเยอะนะพี่ เดินได้
หมูรอนั่นแหละไม่ต้องมา
โอ้เปลี่ยนที่ดูไปช่วยดูทางนี้ช่วยดูเอแล้วก็ได้เผื่อมันโยกกลับมา
พี่หมูไปดูยาวพี่หมู
ระวังบ้านมันด้วย จริงว่ะ
เหี้ย
เฮ้ยเสียงกลางพี่หมู
โอเค
วางมันมาเอพี่หมู รอยิงตอน
เสียงที่วางใน
มาบี
มันวางได้
ที่วางที่วางที่วางเบียง
มาบี
บีบีบีหมูยกเลย
พี่โยกแล้วพี่โยกแล้ว
ตอนมันลงมาแม่ง
Bomb has been planted.
สวยพี่
สวยสวย
สวยไป
โอ้
ไอ้เหี้ยเก่งกูบอกมึงไม่ใช่ไอ้ควายกูบอก
สวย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 
กูคิดว่า
มึงดูตรงนู้นไอ้เหี้ยกูได้สองทาง
ตอนแรกคิดว่าคิดว่าทางเดียวไอ้เหี้ย
มึงก็เห็นนะกูเล่นรถฟ้าอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ไรไม่ไร
Bomb defused.
มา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 
แก้ไขนะไม่ใช่แก้ไขนะไม่ใช่แก้ฉัน
เออ
Mission success.
แก้ไขนะไม่ใช่แก้เชือกอายุ
อืม
เออมามามาเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวแม่งเลย
มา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 เริ่มมา
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ห้องนอนพี่ตาปาตับไปล็อก
บีดันเจ็บตัวนึง
เออ
เฮ้ยระเบิดกลาง
ดึงมาได้นะดึงมาได้
ห้องนอนเจ็บมากห้องนอนเจ็บมากซากเลย
โอเคโอเค
ผมดูเชื่อมเมย์ขาดนะผมดูลึกเลย
โอเคโอเคพี่ดูยาวดู
เฮ้ยเก่งเจ็บปะ
บีมีอีกตัวนึง
ยาว
เจ็บปะมึงอะ
เจ็บเจ็บมันมาแล้วอยู่
เชื่อมเมย์เชื่อมเมย์
เข้ากลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
กลางจะออกพี่ระวัง
ระวังกลางระวังกลางระวังกลาง
เออ
เชื่อมเมย์เชื่อมเมย์
ระวังกลางดูกลางหน่อย
ผมผมผม
เชื่อมเมย์เยอะเชื่อมเมย์เยอะ
ผมนั่ง
ช่วยดูยาว
ต้นบีตักบีดักตัวนึงบีดักตัวนึง
พี่พี่พี่ดูช่องแอร์อยู่
ผมเจ็บพี่
ดูบีดักตัวนึง
เออผมนั่งที่วางบี
ที่เล่นเอเลยเอาเอให้อยู่
ไม่ต้องกลัวบีนะ
ผมเล่นรถฟ้านะผมเจ็บ
เล่นที่วางบี
โอเคโอเค
เล่นช้าพี่ค่อย
กลางดูอยู่ป่ะพี่โอเค
ดูอยู่ดูอยู่
ยาวเงียบ
กลับไปเซตระเบิดเปล่าระวังนะ
เป็นระเบิดยาวยาวยาวสองยาวสองยาวสอง
เชื่อมเบ ยาววิ่งยังพี่
โอ้ยพี่โทษโทษโทษว่ะ
ไปไปเดินไป
เชื่อมเบเข้ายาวเข้าแล้ว ไว้พี่เฮ้ยมีตัวเจ็บสองตัวเลยพี่เจ็บสองตัวเลย
ดูยาวสาม
ระวังกลางระวังกลางระเบิด
เฮ้ยเจ็บเลยเจ็บเลย
ผมยาวได้ปะ
อยู่ที่วางแล้วอยู่เพื่อน
เชื่อมเมย์เชื่อมเมย์ตัวนึง
เออเออ
เชื่อมเบตัวแล้วก็ระเบิด
ระเบิด
Bomb has been planted.
ลองเชื่อมเบตัวหนึ่ง ระวังรถฟ้าด้วยนะ เชื่อมเบ พี่ว่ารถฟ้า รถฟ้าตัวรถฟ้าตัว
ฟ้า มาไอ้เหี้ย
โทษโทษว่ะ
โอ้ยพลาด
โอ้ยเจ็บหมดเลยนี่หว่า
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
แม่งเจ็บหมดเลยเจ็บสองตัวเนี่ย
ใช่
ยาวยาวยาว
ซากผมเนี่ยสองตัวเนี่ย
Mission fail.
พี่เล่นวางซีไฟให้พี่เล่นวางวางซีไฟให้
ถ้าแบบว่า
ไม่ได้วอลไม่เป็นเลย
ถ้าแบบว่าเราเราเราจะตัดก็ตัดได้นะ
แล้วเป็นที่
มีนะกลาง อยู่ระวังมันเนียนมา
ตายตายตาย บีตัวนึงบีตัวนึงอายุมาแล้ว บีเข้าบีเข้า
ผมโยกผมโยก
กลางตัวนึง
เออผมดูได้อยู่
เข้า
โยกเลยโยก
พี่ไม่ต้อง
ตัวเดียวนะเข้าตัวเดียวนะมันต้องยกหมดเดี๋ยวเรา
โยกโยก ช่วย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 บีก่อนช่วยบีมันช่วยบีเลย
มีเข้าถึงไหนแล้ว
ไม่ดีก่อนไม่ดี
เข้าถึงห้องมืดแล้ว
อยู่ห้องหมดพี่ห้องหมดห้องหมด
ไปรถฟ้าแล้วรถฟ้า
กลาง
เล่นได้ป่ะ
กลางกลาง
ตัวกลางตัว
เล่นได้ป่ะ
กลางสองกลางสอง
รถฟ้าถอยไปแล้ววะ
น่าจะถอยพี่ฟุก
ไปขึ้นเชื่อมบีเชื่อมบีขึ้นเชื่อมบีขึ้นสอง
โอ้ยเชื่อมบีโทษเลย
จะบีขึ้นสองตัวที่บีสองตัว
เออเชื่อมบีเชื่อมบีจะออกเชื่อมบีจะออก เชื่อมบีออกบีเข้า ที่วางแล้ว
ที่วางแล้วพี่หง
เชื่อมบี ปะ
Bomb has been planted.
ก่อนก่อน
โอ้เครียดใกล้
เออแค่มึงปาลูกเล็กลูกหนึ่งแล้วมึงขึ้นไปเชื่อมบีตรงนั้น
ได้ได้ได้ ไม่คิดว่าจะมาเยอะด้วยใช่ไหม
ปาตัดลูกเดียวพอ
เออเออ
รอบนี้อาจจะล้วงนะอาจจะล้วงนะ
อ่า
อยู่ระวังนะ
เออ
วางเปิดกลางให้ลูกของพี่หงไอพี่เจ๊
มันโดดกลางมาตัวหนึ่งพี่
เฮ้ยกลางมาแล้วพี่จุ้ย
ตายเหรอกลางตายถอยถอยได้นะ
เออเออกินเจ็บนะกินเหลือหนึ่ง
เออ
เออถอยไปเลยถอยไปเลย
อายุกูเล่นในที่วางให้เหลือหนึ่ง
มึงไปเล่นเชื่อมบีมึงไปเล่นเชื่อมบี
ได้ได้ได้
ดูดูก็พอ
ปิดตัวกลางให้หน่อยนะเล่นฟุกระวังนะปิดตัวกลางให้หน่อย
ได้ได้พี่ ปิดตัวแล้ว
บีบีตัวหนึ่งไอ้เก่ง ย่องมาละ
ระเบิดเซระเบิดเซตเอระเบิดเซตเอ
ยาวยาวตัวยาวตัวยาว
ดูกลางให้อยู่ดูกลางให้อยู่
เก่งโยกได้ป่ะมึงเจ็บป่ะ
เจ็บกูเหลือหนึ่ง
ตัวกูโยกไปยัง
เก่งมารอยิงกลางยิงฟรีกลางไง เฮ้ยกลางกลางขึ้นเชื่อมระวังเชื่อมบีระวังเชื่อมเอเชื่อมเอเชื่อมเอ
อุ้ยยาวว่ะ พลาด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 
บีตัว
เชื่อมเมเชื่อมเมโหยเยอะโทษเลยเชื่อมเมกับยาวเข้าแล้วเชื่อมเมตัว
เอว่ะ
รถฟ้าปะ
เอตัวบีตัว
รีบเอารีบเอารีบเอา
ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ยพี่พี่เล่นชิดคู่ดี
ถามกูแล้ว
ตัดเป้าตัดเป้า
กว่า
โอเค
ตัดเลยตัด
อยู่ตัดไหม
ได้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 
ลองลองลองตัดดู
เก่ง
ตัด
อายุ
ปาระเบิด
เชื่อมเมให้
เออปาเปิดให้
Mission fail.
ไปตัดเลย ต้องเอาแล้วล่ะเดินใส่เลยฮะ
จัดเลยจัดเลย
มันไม่มีระเบิดสูตรเหมือนกันนะ
มันไม่มีระเบิดตัด
อยู่บ้านมันตัว
เจ้าเมย์ยาวตาย
ได้ถอยแล้วพี่
ระวังกลางระวังกลาง ระวังกลางกลางดูอยู่ใช่ไหม
ถอยป่ะถอยป่ะ
บ้านมันแตกแล้วบ้านมันแตก
ถอยก่อน
พี่จุ้ยเปิดกลางเลยเก่งเล่นกลางให้
ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน
ไปดูห้องนอนพี่นะ
เออ
อะไรนะ
ทางบีตัวหนึ่งทางบีตัวหนึ่ง
กลางตัวกลางตัวกลางว่ามันตัวนึง เข้าไม้ตัวหนึ่งนะ
เข้ามาบีตัวหนึ่ง
ห้องไม้ห้องไม้
ตาย
ห้องไม้สองเลยไม้
สอง
ด้วยตัวสวย
สวยสวย
ตัดได้ตัดได้
พี่พี่เล่นปืนคู่นะฟุกพี่เล่นปืนคู่
โอเคพี่โอเคโอเค
โอ้ยทำไมกูแม่นจังวะ
Mission success.
พี่ดูล่อไปแปดตัวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเดินโง่ๆกูก็ล่อล่วงหมดนะครับ
ยอดเลยพี่ <laughs> เอาพี่เอาเอาเยอะพี่เอาเยอะ
เออแล้วกูไม่ได้วอร์มปืนใครมาด้วย
พี่หมูพี่หมูมาเล่นกลางพี่หมูมาเล่นกลาง
เจ้าเมย์โดนระเบิดไอ้เจ้าเมย์ลงเจ้าเมย์ลงไว้เฮ้ยทามมิ่ง เจ็บแล้วยาวเดินยาวเดิน
ยาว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 เดินยาวเดิน
ยาวสองยาวสอง
ดูเดินยาวไปเดินยาวไป
ไอ้ตบยาวคนหนึ่งก็ได้นะ
มีมียาวตัวนึงมียาวตัวนึง เล่นหลังเล่นหลังตัวนึง
ยาวเข้าแล้วเล่นหลังคนหนึ่ง
อายุเก่งอย่าพึ่งเก่งอย่าพึ่งเฮ้ย
เออรออยู่รออยู่
ไปเอายาวไปเอายาว
นั่นนะผม
ฟ้าตัวหนึ่ง
โอเค
Bomb has been planted.
พี่วางสองรถฟ้าหนึ่ง
รถฟ้าเข้า โอ้ พลาดพลาดพลาด
ไอ้ที่ต้องวิ่งพอดีเลย
แม่งดึงไอ้เหี้ย
เออพี่หมูผมบอกให้พี่เล่นอ่ะพี่เล่นปืนไกลอ่ะ
Mission fail.
ยิงยาวอ่ะดีกว่าเชื่อผม
ยิงไม่ทันแล้ว
เออได้อยู่ พี่หมูพี่หมูดูกลางไป
มันเข้าง่ายเกิน
เออพี่หมูดูกลางไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง
โดนระเบิดไล่มันพี่ก็โดนยิงแล้ว
เจ้าเมย์จะมา
ก็มีระวังไว้
อย่าโดน เจ้าเมย์เจ็บ
กลางตัวกลาง
ตัวหนึ่งบีมาตัวหนึ่ง
เฮ้ยเข้ามาเยอะ
มันถอยมันมันถอยไปเซตระเบิดแน่เลย
เออ
กลางตัวกลางตัว
ข้ามไปเชื่อมเอตัวนะ
กลางกลางตัว
ยาวมีป่ะพี่
ระวังเชื่อมบีระวังเชื่อมบี
ห้องนอนห้องนอน
ระเบิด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 มาเชื่อมจะวางระเบิดมาเชื่อมระเบิดเชื่อมระเบิดเชื่อม
ตรงกลางตัวนึง
ระวังบีระวังบี
กลางเยอะโอ้โหเยอะกลางเยอะกลางเยอะ
โอ้โห
เชื่อมบีเชื่อมบี
เชื่อมบีเชื่อมบี มันเข้าทีเดียวหมดเลยนะมา
เซตคู่ป่ะพี่
มีมีมี
Bomb has been planted.
เจ็บตัวหนึ่งครับ
กล่องดิฟพี่กล่องดิฟ
ตรงบันไดที่วางอ่ะพี่ ตรงนั้นตัวหนึ่ง
น่าจะเล่นดึงแล้วมั้งพี่
เชื่อมบีตัวเนี่ย
ฟังมาระวัง
โดนเลย
โอ้โหเย็ด
ชอบอ่ะ
แม่
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
Red team win.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบุกได้อยู่
ชอบว่ะพี่ยังไม่ได้ว่ะ
ไม่โดนเลย
ครับ
ไม่น่าวอร์มใกล้เลยไอ้สัตว์เอ้ยวอร์มไปเยอะเลย
บอกแล้วพี่เล่นปืนไกลมัน มันอย่างน้อยอ่ะมันจะเข้ายากเว้ยเราอยู่ที่วางอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
เฮ้ยบุกห้าหนึ่งเราบุกห้าหนึ่งอยู่แล้วเพื่อน
จัดไป
โอเล่นแปดพี่
มาเด้อ
เอ้ยพี่พุกอยู่แปดพี่เออ
เล่นแชมเอก่อนนะ
โอเคโอเคเล่นเจ้าเมย์ใช่ปะ
ใช่พี่ขึ้นจับ
โอเคโอเค
ก็เมย์พี่ปาแล้ว
เอาเว้ย
พี่หมูเอาระเบิดอย่างเดียวพี่หมู
มาตัดให้ โอเคโอเค
ตอนนี้ timing พี่เสียพี่พี่รอเล่นคนสุดท้าย
แต่ระเบิดดีกว่า
พี่เล่นช้าแล้วกัน
อ่ะ
อย่างมึงเล่นบีอ่ะไม่ต้องไปไวทำอะไร
เออ
เออเออกูรอมันกูดึงรอมันก็ได้
ให้ไป ให้ไปเจอยูซีอ่ะเราไปเล่นกลางอ่ะ ห้าศูนย์ไปเลยป่ะพี่เจย
มันเล่นปืนเดียวคนเดียวนี่หว่า
ห้าศูนย์เลยครับรออะไรล่ะ
เอาดิ
ห้าศูนย์ไปเลย
อาโซนอาโซน
มันต้องเอาระเบิดยัดแล้วมันก็วิ่งมาแน่เลย เมื่อกี้มันเล่นแห่หมดใช่ปะ
ประมาณนั้นมั้ง ใช่ใช่
แห่หมดมันก็คือจะลงกลาง
เออมันเล่นมันเล่นมืดเล่นเชื่อมปุ๊บมันลงปุ๊บมันเอาเลยทีเดียวละ อึ๊บ
ปวดหัวไว้เฮีย
กำลังกำลังตัดดินที่แล้วออกจากหัวอยู่
โอ้ผมบอกแล้วอยากจริง
กูไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยแต่กูกูจริงๆกูว่าจะเล่นแบบ
ไม่เป็นไร timing เสียไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ อย่าอย่าโทษกัน
เอามามาเอาใหม่
เอาเว้ย
ทีละวินทีละวินทำทีละวินเน้น
รอยาวยังพี่หมอ
เออ
ตัวที่วางให้ผม
พี่หมูปาดักเสร็จพี่หมูเล่นดักบีเลยนะ
โอเค
โอเค
โหเล่นแต่บีใช่ป่ะกับเอนะนะ
เออ
ปาแล้วบอกขึ้นไปให้
ๆเอาระเบิดตัดยาว
กลางมีตัวนึง
เฮ้ยพี่จุ้ยไปเล่นยิงบีนเอ้ยยิงเอหน่อยได้ป่ะพี่
อ๋อพี่หมูก็แบงค์บอลเลย
ได้แล้วกำลังไปกำลังไปไปนึง
มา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 
มีกลางตัวนึงมีกลางตัวนึง
อ่าปล่อยปล่อยไปก่อนเลยพี่ให้พี่หมูดูสองทางได้ปะถ้าเก่งปลาเปิดที่วางให้ไล่ให้
ดูวีอ่ะ
ไม่เห็น
หัวเปิดเปิด
เห็นแล้วที่วางตัวนึงข้างหน้าตัวนึงมีข้างหน้าตัวนึงข้างหน้าใกล้ ข้างหน้าใกล้สวย
รถจิ๊บรถจิ๊บ
พวกจะลงยังครับพี่
ไกลแล้วไกลแล้ว
ที่วางตัวนึง
เฮ้ย
เชื่อเมย์ตาย
Headshot.
เฮ้ยพี่
เฮ้ยรถจิ๊บตัว
จะวิ่งจะวิ่งจะกลางกลางกลาง
รถจิ๊บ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 ตัวหนึ่งรถจิ๊บตัวหนึ่ง
เฮีย
กลางเจ็บกลางเจ็บ
จิ๊บเอรถจิ๊บเอตัวน่าจะเมย์อะ
กลางตัวไอ้
กลางตัวกลางเดินแล้วพี่
สองตัวเลย
สองหนึ่งพี่เหลือสองตัว
โอ้ยเจ็บเลย
ทำไม
ไม่ใช่ระเบิดส่งกลางมาพอดีเลย
อ่าเกมมึงไม่ได้เล่นบีหรอ
ไม่ก็พี่จุ้ยบอกว่าให้พี่หมูไปกันบีไว้กันบีไว้
Mission fail.
ไอ้เก่งเล่นวีเดียวเก่งเล่นวี
ได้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 
รอได้ป่ะเก่งวิ่งไป
เล่นไม่เหมือนหกแปดหรือเปล่า ไม่ผมบอก
กูเล่นเหมือนหกแปดเลยนะนะ
เอ้ยเหมือนมันจะตัดนะระวังนะ
ลองวิ่งนะไอ้หมูลองวิ่งนะ
เล่นลงบันไดมาเล่นลงบันได
ไว้บีพี่แซงไว้
เฮ้ยกลาง กลางยิงกูเลยเชื่อมบีจ้า
เฮ้ยจะไม่ตัด
โอ้โห
ไอ้ดันขึ้นมาแล้วแน่นอน สวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปืนอย่างแรงอ่ะ
ยาวใกล้ยาวใกล้
ยาวเดินนะ
ตัวกลางตัวหนึง
กลางปะดันไปบ้านเราปะระวัง
ก็ใช่ กลางตัวหนึง
เดี๋ยว
โอ้โหชื่อมันเอาอ่ะ
ยาวบนล่าสุด
ไม่เห็นเก่งเหรอวะ โอ้โหไม่เห็นที่อะไรกูอะ
พลาดไว้เราไม่ได้เป็นตัวเองเลยเรื่องวันนี้
เฮ้ยเล่นปกติ
ผมบอกแล้วใส่แผนเยอะ
เดินยิงไปเลยเดินยิงไปเลย เดินยิงไปเลย
ทำไมทำไม เรามาตัดยาวเรามาตัดยาว
ก่อนแล้วก็ก่อน
จะเบรกขึ้นจะเบรกขึ้นสวย สองตัวสองตัวใจเย็น กลางกลาง
ยาวยาว
กลาง
ยาวยาว
บีได้บีได้บีได้
ตายตาย
กลางกลางตัวท้ายกลางตัวท้าย
อันนี้อันนี้กลางกลางบ้านมันกลางบ้านมัน
เอาบีเอาบีเอาบีวางบีเลย
เก่งวางนะงั้นอะ
ระวัง
วางเลยวางแล้วมาเล่นหลัง วางแล้วมาเล่นหลังนะ
พี่หมูเจ็บ
Bomb has been planted.
เจ้าเมย์
ดักพี่ก่อนดักพี่
วิ่งไปบ้านมัน วิ่งไปแถวกลางบ้านมันอะแถวแถวกลางบ้านมันอะ
บ้านมันใช่ปะ
พี่เปิดเสียงเลย เราโชว์ด้วย
สวย
สวย
เฮีย
Mission success.
ต้องเอ๋อขอต้องเอ๋อ
กำลัง ฟ้าไปไหนแล้วเพื่อน ไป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 
เชื่อมเบมีปะ
เอเอเอตัวนึง
เอ้ยไม่ไม่เอ้ยไม่ไม่ พี่วอยแต่
สวย
ค่อยๆ
ไปเลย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 ไปเล่นเอไปเล่นเอไปเล่นเอ
เล่นบีป่ะพี่โยกบีป่ะ
เฮ้ยกูเนี่ยอยู่
โอ้ดีไฟ เย้
นี่กลางโอ้โหกลางออกกลางออกกลางออก
ไปไหน
ระวังเชื่อมเมดัน
ตาย
ไปตีบีดิอย่างสักทีเถอะมึงสักทีเถอะ
ขึ้นมานะ
เดี๋ยว
บอส
พี่หมูกลับพี่หมูกลับก่อนเอ้ย
ไปไป
เฮ้ย
ฟ้ารถฟ้าพี่หมูพี่หมูดึง
อยู่ที่วางเปล่ายูอยู่ที่วางเปล่า
มันไม่มีระเบิดแล้วมึงมา
สวยตัวเดียวตัวเดียว
สวย เออเฮ้ยวางเองพี่หมูพี่หมู
วางไป วางบี
ไอ้เชื่อมบีเชื่อมบีสวย
สวย
ไป
สวย
ไม่ทำอะไรสักทีเลยหมุนไปหมุนมาอย่างนั้นไหนเฮีย
กูก็รออยู่นะบอกจะเอาเอเฮียกูดักบีเด
Mission success.
กูบอกว่าโยกบีโยกบี
โยกบีโยกบี
สามวิสามวิสามวิเอาเสมอก่อน
ต้องหามึงต้องหาเปิดเท่าไหร่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้เหี้ยแม่งเล่นจีไฟสัตว์เลย
ไป
ทั้งบีทั้งเอไป
พี่บอยพี่บอยด้วย ไอ้ยังหายเหรอ
แล้วมึงว่ะระวังซีไฟนะพี่เช็คให้ก่อน
ลงลง ลงเชื่อมเอไหม
รถฟ้าตัวรถฟ้าตัว
เฮ้ย
นะรถเจ็บรถเจ็บรถเจ็บตัวรถเจ็บตัว
วางตัววางตัว
ต่อยต่อยต่อย
โอ้ข้างหน้าข้างหน้า
รถเจ็บรถเจ็บ ตาย
ไป
ต่อย
วางได้ผมวางผมวางตัวนี้เล่นดีตัวนี้เล่นดี
อ่าอ่าวาง
สวยเสร็จ
เออ
เลยสวย
กูหมด
โอ้ย
โอ้
อย่างเงี้ยกูล่อเรียบอย่างเงี้ยกูล่อหมด
มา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 
เอาเว้ยเอาเว้ย
ทีละวินทีละวิน
เดี๋ยววินเดี๋ยววิน
เดี๋ยวเว้นเดี๋ยวเว้น
ระวังระวังระวังมันตัดนะ
Mission success.
เออ
เชื่อมเอผมปาระเบิดให้
อ่าโอเคโอเคโอเค ถ้ามันจะตัดมันจะเซตระเบิดมาเว้ย
เออผมปาระเบิดขึ้นไปก่อน
วางเอวางเอ เจ็บเจ็บเจ็บพี่วางเอเจ็บ
เอามึงนะเอามึงนะ
รถบีตัว
เดี๋ยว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 
รถเจ็บรถ
รถสี่ตัว
ไอ้รถเจ็บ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 
เฮ้ยที่วางที่วาง
เฮ้ยหลังไปหลังไปไป
ผมได้ผมได้
โอ้ยเจ็บเอเจ็บสองตัวเลยไอ้อะ
โอ้โห
ที่วางพี่
หลังมา
โอ้โหเหลือสี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยไม่ เป็นไรเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นจบเลย
จบเลยก็ได้
เจ็บสองเลย
ตีต้นตีน
มันเจเจ
Mission fail.
เลยอ่ะ กูไม่ออกอ่ะทำไมอ่ะ
เออ
All right, let's move out.
โอ้โหไม่ออกอ่ะ
ไม่อยากเล่นต่อ
ตั้งแต่ต้นที่ผ่าน
ไอ้ยาโดนระเบิด
โอ้ยยอมได้
ยาวสองเลยยาวสองเลย
โอ้โห
นี่ ยาวดันห้องนอนมาแล้ว ห้องนอนสองตัวพี่
โอ้สาม
User joined your channel.
เอ้ยไม่เป็นไรรอบหน้าไม่เอาไม่
โอ้โห ไหว
User joined your channel.
อย่าเอ้ย
Mission fail.
พลาดว่ะ
แม่ง
มันเอ้ยทำดีแล้วสวยแล้วอะแต่แบบเหี้ยมัน ก็เข้าใจแบบเรากันเราได้น้อยนะ
เออ
เออ
เรากันได้น้อยไปหน่อยถ้าเราถ้าเรากันได้เยอะ ได้ ไปแล้ว
ไอ้เจ้าเมย์ห้องนอนห้องนอนบนสะพาน ตาย
ตายตาย
ฟันมันดิไหนก็ได้ไหนละ
มาดิสัตว์ยิงให้มันยิงศพกวนตีนให้มันยิงศพ
ฟันแม่งดิ
Bomb has been planted.
พลาดว่ะพี่ขอโทษ
เฮ้ย
ไงพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
แบบ พี่ บอกเลยจะใส่แผ่นเยอะเล่นเหมือนหกแปดพี่จะไปใส่แผนใส่ระเบิดสูตร แต่ทีนี้ก็เล่นไม่ได้ เฮ้ย โอ้ไป เออ
จาน
Headshot.
ไอ้เจ้ามีตัวเจ้ามีตัว เจ้ามีกับยาว
ยาวตัวยาวตัว
หน้าหน้าเจ้าเมย์หน้าเจ้าเมย์
เราเจ็บแล้วเราเจ็บแล้ว
เจ็บอ่ะ อันนี้อยู่เชื่อมบี
มา
เป็นไงปี
กลางกลางตัวไหน
เออเออ
โอ้ยเดือด
แค่ไอ้
Red team win.
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไว้รอบหน้าไว้ไว้
เอาอะไรเอาอะไรเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เว้ยเอาใหม่เว้ย
เย้ย